วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายรุ่งฤทัย มวลประสิทธิ์พร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นางกันธนัท มวลประสิทธิ์พร ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดนนทบุรี แม่บ้านสี่เหล่าทัพ กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นายอำเภอไทรน้อย สาธารณสุขอำเภอไทรน้อย ทีมงานโรงพยาบาลไทรน้อย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทวีวัฒนา ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลทวีวัฒนา ให้การต้อนรับ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์อุดม คชินทร ที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี นำทีมรองผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สี่ คณะกรรมการสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุข ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาและวางแผนสนับสนุนการพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ ให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ มีการพัฒนายกระดับการให้บริการประชาชนให้ได้รับบริการสาธารณสุขที่ดีขึ้น ตามยุทธศาสตร์ ดี เก่ง สวยสง่างาม และสมพระเกียรติ